นักแสดงสาวแวร์โซตัดพ้อ ไม่มีงานไม่มีเงิน จะไปเป็นเด็กปั๊มพนักงานเซเว่น ดาราคนดังบ่นกลางโซเชียล คิดเล่นๆจะไปเป็นพนักงานเซเว่นและทำงานเป็นเด็กปั๊ม ส่วนลูกขายกาแฟในปั๊ม ตอนนี้ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร ด้านเพื่อนๆส่งกำลังใจให้ ชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นธรรมดา โดยเฉพาะงานในวงการบันเทิง ที่พอถึงจุดหนึ่งอาจต้องหันไปรับบทรอง หรืออาจจะไม่มีงานเข้ามาเป็นเวลานานๆ จึงทำให้นักแสดงหลายคนผันตัวไปทำงานอย่างอื่น เช่นงานเบื้องหลัง หรือทำธุรกิจไปเลย รวมไปถึงแวร์โซ ที่ล่าสุดเธอได้โพสต์ข้อความว่า เธอจะหันไปทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ หรือเป็นเด็กปั๊ม หลังประสบปัญหาไม่มีงานเลย โดยที่แวร์โซได้โพสต์ข้อความว่า เธอมีความคิดว่าตอนเช้าจะไปเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ ตอนเย็นไปทำงานเป็นเด็กปั๊ม ส่วนลูกสาวจะให้ไปเป็นพนักงานร้านกาแฟ ที่หน้าปากซอยบ้านมีปั๊มน้ำมันพอดี ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรับไหม แวร์โซก็โพสต์ข้อความว่าตนไม่รู้ว่าจะทำไปทำมาหากินอะไรดี ปวดหัวมากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ด้านเพื่อนๆได้เข้ามาให้กำลังใจแวร์โซ เป็นจำนวนมากและบอกว่าไม่ต้องหมิ่นเงินน้อย สมัยนี้ดาราหลายคนก็ผันตัวมาเป็นแม่ค้า ขายของผ่านช่องทางออนไลน์กันมาก บ้างก็บอกว่าน้ำหนึ่งแก้วก็เงิน อะไรหาได้ก็ต้องคว้าไว้ก่อน รวมทั้งยังมีคนแนะนำให้แวร์โซทำของขาย เช่นน้ำพริกกากหมู เกี๊ยวทอด กาแฟหมูปิ้งข้าวเหนียว และอาหารหลายๆ อย่างหากมีฝีมือด้วย ก่อนหน้านี้แวร์โซเคยออกมาโพสต์เมื่อช่วงต้นปี ว่าตนว่างงานและเหลือเงินเก็บน้อยมาก และหากใครมีงานสามารถติดต่องานให้เธอได้เลย